เสเตฟานมือกลองข้างเดียวนะครับมาจากพัทยานะครับผมนี่พี่ฮะช่วงนี้เขาบอกว่าหลายๆคนเลี้ยงตุ๊กตาลูกเทพเดี๋ยวนี้เทรนใหม่มาแล้วนะครับเขาไม่เลี้ยงแล้วตุ๊กตาลูกเทพนะครับเขาเลี้ยงพวกมักกะลานีผลอะไรพวกนี้นะฮะ
เออ
อ๋อมักกะลีผลนะฮะก็สามารถช่วยดลบันดาลความสำเร็จทางไขว้นะฮะได้ทุกอย่าง
มัคคลีผลค่ะ
ทางใจ
เลยนะฮะเออนะฮะอ้าว
แพงไหมฮะ
แทงฮะดูท่าทางแทงไหมฮะ
อ๋อไม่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 แพง
แพงไหมแพงไหม
ไม่แพงไม่แพงเพราะฉะนั้นจะเลือกกับคนที่ขายเท่านั้นนะคะ
อ่า
บางคนก็ไม่เอาค่ะ
คุณแม่คะวันหลังใครว่าคุณแม่คุณแม่ต้องบอกเลยค่ะ
ฮะ
วันพระไม่คุยกับผี
เออ ขอบใจลูกขอบใจมากเลยจริงๆจ้ะ
มันกัดคุณแม่ค่ะ
อะไรนะ
มันกัดคุณแม่
กัดมึงนั่นแหละค่ะ
รักแม่กัดแม่เยอะๆยอดวิวแม่จะได้พุ่งกระฉูดนะฮะเลือกซองกันดีกว่าครับ
จ้ะ
เออนะคะคุณพ่อเลือกเลยค่ะ
นี่นะครับขอบคุณมากขอเสียงปรบมือให้กับอาดาวบ้านดอนนะครับอาเหลืองบริสุทธิ์ผุดผ่องนะฮะ
ตอบดีมาก
แล้วก็ยังแล้วก็อาจิรพันธ์วีรพงศ์นะครับทั้งสามท่านอายุรวมกันหลายหมื่นปีนะครับอยู่กับเราฮะลูกทุ่งทีวีพูฮะ
อ๋อเหรอ
โอ้โห
ช่วงนี้เลือกซองได้ซองอะไร
เลขที่ออก
ได้ เมารันท
เย
ด
้
ช่วงเมารันทดเงย
อ่าคุณคุณมีเรื่องแบบรันทดเหรอ
จริงๆทุกคนก็จะรู้นะเมื่อประมาณปีสามหกพี่จิ๋มเป็นอัมพาตครึ่งซีกนะคะซีกขวาทั้งซีกเลยแล้วก็ตอนนี้ที่กลับมาได้ดีขนาดเนี้ยเมื่อก่อนเต๋าจะเห็นเลยนะคะว่าพี่ล้มทั้งตัวเลยนะคะ
จริงอ่ะ หมายถึงทั้งพี่เต๋าและพี่จิ๋มเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์ทั้งคู่เลยเหรอฮะ
ไม่ไม่ได้เป็น
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ตอนนี้พี่หายแล้วนะคะก็
ค่ะ
อ๋อ
จะบอกให้ทุกคนที่สู้ชีวิตบอกว่าที่กลับมาได้ครั้งเนี้ยตอนนั้นหมดเงินไปยี่สิบแปดล้านแต่ตอนนู้นนะ
โอ้
และแต่ว่าภายในเก้าปีดิฉันเอากลับคืนมาได้หมดแล้วนะคะแต่ก็สู้มาหมดเลยนะคะทุกอย่างเลย
นี่ไง พี่ฮะพี่เป็นเพราะอะไรฮะมันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายพี่
เอ่อตอนนั้นเก็งเงินกำไรดอลลาร์นะคะก็ไม่เราเราไม่ได้เล่นนะเพียงแต่ว่าเก็งเงินมีเงินสดก็ซื้อซื้อซื้อไว้เพื่อจะขายต่อแล้วตอนนี้มันลดลงมาทีเดียวเลยลดทีหนึ่งสามบาทเลยเก้าคูณสามก็ยี่สิบเจ็ดแล้วเงินสดอีกล้านก็เป็นยี่สิบแปดพอธนาคารโทรมาทันทีโทรศัพท์ร่วงจากมือเลยแล้วก็เบี้ยวทั้งตัวทั้งร่างกายข้างขวานี่ทำอะไรไม่ได้เลยคลานอยู่สามเดือนนะคะแล้วอีกสามเดือนก็ต้องไปรักษาอยู่โรงพยาบาลพญาไทสอง
อ๋อ อืม อืม
โรงพยาบาลอะไรนะคะ
นะคะ พญาไทสอง
ไอ้แม่คุณแม่โกหกแล้ว
ทำไมคะ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกโรงพยาบาลเกษตร
อ๋ออันนี้กรมพยานสัตว์ลูกค่ะนะคะอันนี้ไปตัดหางค่ะ ค่ะ
เออพี่เต๋าได้ข่าวว่านักข่าวทีภูไปเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะ
อะไรนะคะ
ยังไงฮะ
ไปเยี่ยมพี่จิ๋มนะฮะแล้วก็ทีนี้เนี่ยทางทางทางโรงพยาบาลไม่ให้เข้า
อ่า
เขาบอกว่าโรงพยาบาลสงฆ์
ค่ะ อ๋อเขาบอกเขาห้ามหมาเข้าค่ะ
ไม่ใช่ ทางโรงพยาบาลสงฆ์ไม่ให้เข้า
เออแล้วได้ข่าวว่าตอนนี้ล่าสุดเพิ่งจะไปเยี่ยมที่บ้าน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะยังไงนะฮะช่วยเล่า
ก็พี่ <laughs> จะให้เราหรือพี่เก่งค่ะ
ไม่ไม่ได้เล่าตะกี้พูดไปแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
เออ
เออ
ไปเยี่ยมที่บ้าน
เออ
เออ
แล้วทีนี้เนี่ยไปเคาะเรียกพี่จิ๋มที่บ้าน
เออ
บอกว่ามาเยี่ยมพี่จิ๋มครับแล้วมีอาแปะคนหนึ่งลงมา
ค่ะ
บอกว่าจิ๋มไม่อยู่จิ๋มไม่อยู่
เต๋า
เด็กนักข่าวมันจำได้ว่าพี่จิ๋ม
เต๋าดิฉันขอแก้ข่าวและนี่คือเรื่องจริงนะ
ยังไง
เมื่อก่อนเนี้ยก็อยู่คอนโดตรงห้วยขวาง
เออ
แล้วก็รักกับผู้ชายคนหนึ่ง
คนนี้
เออ
ฮะ นี่คนนี้นะคะ แล้วตอนนี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนกลางคืนก็เจอเราอยู่ในร่างสวยงาม
อ่า
อ่า
แต่นี้พอเราอยู่บ้านกลางวัน
อืม
ไอ้นั่นก็เสือกมา
อ่า
อืม
มาโดยที่ไม่บอกไม่กล่าว เคาะประตูกด
อ่า
ก๊อกก๊อกก๊อก
ออดต้องต้องต้องฉันก็ดูอ้าวตายห่าแล้วงานเข้าทำไงรู้ไหม
เออ ทำไง
อ่า
อยู่อยู่ข้างหลังบ้านเฮ้ยจิ๋มไม่อยู่เว้ยเฮ้ยออกมาเลยกลับบ้าน
คะ
คุณแม่คะเป็นผู้หญิงค่ะ
ไม่ก็ตอนนั้นเป็นอย่างนั้นเนี่ยลูก
ผมเดาเหตุการณ์ผิดนะฮะตอนแรกผม
ไม่จริงจริงจริง
ค่ะ
เข้าใจว่าเพชรแม่ถอดหัวหนี
จริง
ไม่ใช่กระสือ
ไม่ใช่กระสือ
แสดงว่า
จริงจริง
ขอโทษ
แสดงว่าคุณแม่เนี่ยเป็นผู้หญิงกลางคืนกลาง
กลางวันเป็นกระเทยเหมือนเธอนี่แหละค่ะ
วันเป็นผู้ชาย
เออเอ้าเลือกซองได้รันทดหนึ่งเรื่องเอาขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งฟังนู้น
ค่ะ ค่ะ